สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเวฟลูกหกสิบสามมิลนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหัวฉีดกันหัวฉีดอันเก่ามันเชิงจะรวนนิดนึง อืม เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเปลี่ยนหัวฉีดกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ชมทรงรถประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนท่อก็จะใช้เป็นของ บี เอส ดี นะครับ เป็นของโบสวนดอกไม้ เดี๋ยวเราจะไปชมวิธีการ ต่อเลยครับ นี่ก็หัวฉีดที่สองแล้วเราก็ไปชมกันต่อเลยครับ